สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับผมชีวะจากช่อง Imhavingabadday อีกแล้ว เราจะมาพูดถึงประเทศที่แพงที่สุดในโลกกันบ้างดีกว่า ในคลิปนี้นะครับผมจะมาวัดถึงความแพงของแต่ละประเทศจากพวกค่าครองชีพเฉลี่ยเงินเดือนของคนที่อยู่ที่นั่นอะไรประมาณนี้เอาง่ายๆคืออยู่ที่ว่ามันยากขนาดไหนสำหรับเราที่จะไปเที่ยวที่นั่นน่ะเพราะทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าค่าครองชีพที่ไทยเทียบกับประเทศอื่นๆนี้มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะมาก ก่อนที่จะมาเริ่มพูดถึงประเทศที่แพงที่สุดในโลกกันนะครับ ขอบอกก่อนว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้เรียงประเทศที่แพงน้อยที่สุดไปจนถึงแพงมากที่สุดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าความแพงแต่ละประเทศมันเปลี่ยนทุกปีนะครับ ผมเลยรวบรวมข้อมูลของประเทศที่อยู่ในอันดับต้นๆในความแพงของโลกนี้มาหลายๆประเทศมันรวมกันแล้วมาพูดให้ทุกคนฟังกันดูว่าแต่ละประเทศเนี้ยโดยเฉลี่ยแล้วมันแพงขนาดไหน เริ่มจากที่แรกกันดีกว่านะครับเบอร์มิวดาไอแลนด์เกาะเบอร์มิวดานี้เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ แต่ว่าราคาค่าใช้จ่ายการอยู่ที่นี่นี่คือคนละเรื่องกับอังกฤษเลย ที่นี่เป็นที่ที่ดังในฐานะที่ท่องเที่ยวพักร้อนสำหรับคนรวยๆนะครับ โดยเฉพาะคนรวยๆที่มาจากอเมริกานะครับ เพราะว่าเกาะเบอร์มิวดาเนี้ยตั้งอยู่บนมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ถัดออกมาจากอเมริกาด้านขวานิดนึง แต่ว่าถึงจะอยู่ถัดออกมาจากอเมริกานิดเดียว เกาะเบอร์มิวดานี้เป็นที่ที่มีค่าครองชีพแพงกว่าอเมริกาเกือบห้าเท่าคนที่อยู่ที่นี่นะครับได้เงินเดือนเฉลี่ยเดือนละประมาณ สองแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน แล้วสำหรับใครที่อยากไปอยู่ที่นี่นะครับก็จะต้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใช่ไหมสำหรับค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนนะครับกับหนึ่งห้องนั่งเล่นจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณเดือนละ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่นี่รวยกันทุกคนนะครับ เพราะว่าจากสถิติแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเกาะเบอร์มิวดานี้นะครับอยู่ต่ำกว่าเฉลี่ยเงินเดือนที่ผมพูดไปข้างต้น โดยที่ประชากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะอยู่ที่เงินเดือนประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นเอง มันอาจจะฟังดูแพงใช่ไหมสำหรับคนไทยแบบเฮ้ยเดือนละแสนบ้าปะวะมันจะถือว่าน้อยหรืออยู่ต่ำหรือมันจะแย่ได้ยังไง แต่อย่าลืมนะครับเรื่องค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แค่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องนอนเดียวก็เดือนละ แปดหมื่น แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงพวกค่าอาหารค่าอื่นๆในชีวิตประจำวัน ประเทศต่อไปนะครับทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าจะอยู่ใน list นี้นะครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองเราทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทำไมสวิตเซอร์แลนด์ถึงแพงเลยขอสรุปเร็วๆในคลิปนี้แล้วกันจะได้ไม่ทำให้ใครเสียเวลานะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเงินเดือนเฉลี่ยคนทำงานที่นี่อยู่ที่ประมาณเดือนละ สองแสนหกหมื่น บาทเหมือนเกาะเบอร์มิวดาเลยนะครับคนที่นี่ไม่ได้รวยไปซะทุกคนนะครับเพราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับกับเงินเดือนที่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน บาทอีกการมีเงินเดือนไม่ถึงแสนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆมาที่ที่ใกล้ๆเราบ้างดีกว่านะครับต่อมาเรามาพูดถึงฮ่องกงกันดีกว่าฮ่องกงนะครับมีเฉลี่ยเงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วถ้าใครอยากอยู่ที่นั่นนะครับจะมีค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับอยู่ที่เฉลี่ยประมาณเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทก็ถือว่าแพงมากอยู่ดีนะครับแต่อาจจะเทียบกับสองประเทศที่พูดมาเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นเรามาที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับที่ประเทศนอร์เวย์ที่นอร์เวย์นี้นะครับที่นี่คนได้เงินเดือนเฉลี่ยกันประมาณเดือนละ หนึ่ง แสนแปดหมื่น บาท ถึงแม้คนที่นี่จะได้เงินเดือนเฉลี่ยเยอะกว่าฮ่องกง แต่ค่าที่พักนี่มันกลับถูกกว่า ฮ่องกงเมื่อกี้ หนึ่ง ห้องนอนประมาณ เจ็ดหมื่น บาทใช่ไหม แต่สำหรับที่นี่นะครับ อพาร์ตเมนต์ที่นอร์เวย์ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น มีค่าเช่าตกอยู่เดือนละประมาณ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีความรวยจากน้ำมันอยู่แล้วนะครับ พวกค่าที่พักหรือค่าใช้ชีวิตมันเลยอาจจะไม่ได้แพงมากขนาดนั้น ถ้าเทียบกับประเทศแพงๆอื่นๆที่เราพูดถึงใน list นี้แล้ว แต่ถึงชีวิตคนนอร์เวย์มันจะดูดีนะครับ แต่ว่าพวกเขาต้องจ่ายภาษีแพงมากๆสำหรับชีวิตดีๆนั้นประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วแต่ว่าคุณมีรายได้ขนาดไหนในประเทศนั้น เรามาประเทศต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ กับประเทศไอซ์แลนด์ ประเทศนี้นะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยที่สุดในโลก ผมอยากไปเห็นด้วยตัวเองให้เป็นบุญตาจริงๆนะครับ นี่เป็นประเทศที่อยู่ใน list อันดับหนึ่งที่ผมอยากไปเที่ยวเลยนะครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปคนไปเที่ยวประเทศนี้ก็น่าจะเข้าใจว่าผมจะสื่อว่ามันสวยขนาดไหน แต่ความสวยนี้ก็ไม่ได้มาคู่กับค่าครองชีพถูกๆเลยนะครับ เพราะว่าเงินเดือนเฉลี่ยคนที่นี่นะครับตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งแสน บาท แล้วถ้าเราอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนนะครับ ตกอยู่เฉลี่ยเดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้วยความที่ประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่ห่างประเทศอื่นมากๆ และยังจะเป็นประเทศที่หนาวมากๆอีกด้วย ทำให้การปลูกอาหารเองเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าแทบทุกอย่างเลย ราคานำเข้ามันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแพงขึ้นสำหรับคนที่อยู่ที่นั่น ในประเทศไอซ์แลนด์นะครับ การที่จะซื้อทุกอย่างก็เลยราคาแพงกว่าประเทศอื่นๆใน อี ยู ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่จริงประเทศที่มันแพงๆในโลกนี้นะครับ มันก็มีอีกหลายประเทศนะครับ ผมเลือก ห้า ประเทศนี้มาเพราะ ห้า ประเทศนี้เป็นประเทศที่ถูกพูดถึงว่าเป็นประเทศที่แพงที่สุดในโลกบ่อยที่สุด ผมเลยเอา ห้า ประเทศนี้มาพูดให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปกันอยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่าข้อมูลในคลิปนี้มันรวบรวมมาจากหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ เลยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วบ้าง โดยส่วนมากประเทศพวกนี้ก็อาจจะแพงขึ้นกว่าที่ผมพูดไปแล้วด้วยซ้ำตอนนี้ แต่อย่างน้อยหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะครับว่าแต่ละประเทศมันแพงขนาดไหน แต่อย่าลืมว่าความแพงนะครับมันก็มักจะแลกมาด้วยชีวิตที่ดีขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าพรุ่งนี้ บ๊ายบาย